สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเอฟซีทุกตหนนาเด้อพัดปลากระป๋องพ่อแม่พี่น้องตํมมแตะงก์ปี๊ซีพ่อแม่พี่น้องมาๆๆเข้ามากินอัมรบาลน้าสาวเด้อนางอย่างผู้เพิ่นติดตามกินมักซ์ลี่กี่เห็นดูไกลกันมากินน้ำกันก็ได้หน่อยเนาะสบายดีสวัสดีพี่น้อง มามากินข่าวพี่นอ้อขงข,ข่าวแรงเลยมันข้าำแล้วพ่อพม่ของมึงมากข้มมึงม,มาแต่ให้ตหตแต่นาค่ำตั้งมาแต่งอีกแล้วตั้งมกแต่งอีกแล้วเคยดีม,มาก,กินข้าวแข็ง,งน,นี่มากินนะแข็ง จำบอดายจินสีนอ่อนจินจีนปิ่นนงเหรอกรอลายพ่อแม่คุณน้องนั่งบค่คขกบวไปเจ็บบ่เข่าปิ่งซี่คือเกาปิ่งซีนกับตำแตงก็แก่เ้้เกาอยู่ไทยบนะสาวนะปูดาเจีย๊ยตำามิอมอุกิรีครับ โค้มุ้งควบใจเด้อติดตามนะบ,บ้าเสาวกินกสลีฮะกินดาเอ้ย,ไ,ไ,ไ,ยไม่กินน้ำสามแมนกินดามีนายกินข้าวน้ำพอ่อเด้อขัวาปลากระป๋องพ่อแม่พี่นาะโดนๆขึดด้นยากตัวนี้พ่กพิกป่ะบอกพ่กพิก ăn cái phong mai khoa nó hơi thích cơ chỉ được sạc à ừ. Tập mặt một tên sản phẩm

เขมบ่ได้กินน้ำเย็นคือ่ากินหมดแล้วนีกินเข้าไปคือว่ามีแห้งเหี่ยวรดในกระโตูนี่มันได้เสื้อมันหรบอก่ มันเริ่มหนาวอยู่พี่น้องหนาวเองแหละหนาวพ่มีชะโนมพุ่มมีตะคนเหมืนกับคนนี่นตกหนาวขนแป๊บนึงยานหนาวมึงหนาวอืมืออย่างหั้น ยามพอมกับคุณแล้วจะสวนเลยเดือนสี่เดือนหาคุณแม่ใด้รงสวนเนี่ย้อ,อนปลูกชาดีเลยดูคนณแม่ไปกินน้ำเ,เออลือดจูเดอร์วาวนะเช้าอยู่ทางนี้กันเด้อ เติมห้าแ้มมาปูแล้วแม่ห,หักทวนก็พี่มาปูหมาต้นกันสองหน่วยสามหน่วยยังบนนั้นได้กิน,นเนี่ยพ่อแม่ไปน้องหน่วยบ้างไงห่อข้ามาเฮียนเมื่อนั้นเจ็บพ้นแอวโอ้ยวะ่ะยังบนท่านในแกงพ่นหน่อยอืมจะคิดอยิีแกง เป็ดเซตจได้เซ็ดเป็ด๊าบมเป็ดกืบดเเป็ดังแบบมันมันมีขึ้นกบบบุึยกบอก็สือยู่หันมีกา้วก็เสอยู่หันเบียนบุมเป็ดเป็ดกาบคือกันก็มาขายเป็ดกาบไ่กข้าวนั่นนะเป็ดตัวนี้ข้าวข้าวี้าบือบนบข้าว Và bà vào điều tí nè vào chụp bút tức bà đấy không mẹ chụp bút tức biết tức ma cà bà tìm tu không chín mẹ chụp chỉ phải tốt đây kênh nhận được tức cả chết nó bà cốt bò lại bà cốt bò lại bà cốt cả chỉ mà tả tả cái bà sạch tôi nhìn cái rồi tả xa rồi ชิปดอนบะนนะ้าด้านชาดอนกะนนะ้มมามบอกใครแต่อ,อัจจะเปอนว่าบอมมากครับปลแหงปลนปลาแห้งแพงขันยังนี่วนนะันเดียวนะัชาวสบคนตรง,งนึงแพ้งไหมปลาบ้านทำป็นคือแฉกการ นี่มันกินหลายกลัวล่ะข้าวสมายยังน้อยเป็นตากปลาดูปลาในฮะดับนึนเหมือน,นกันนั่นแ่ะกินตอกหนึ่งกินกับข้าวอิม่มส่วนมันนัวเอนเจ็บม,มันนี่เจ็บแท้จริงปลาเดียวกัน <c oughs> มันคือเขาว่าปลาน้ำคลองแซ่บเดียวกันปลาซ้ำสองนิ้วกินคือแล้วเข่าปลา,ปลามันขึ้นมาจากแซ่มาจากแซ่บกัมาจากน้ำคลองคือเก่านะ่านาะแล้วก็น้ำคลองมาจากแซ่บเนี่ยเอามาจัดแซ่บต่น้ำคลองคือน้ำเจ๊เนี่ยน้ำแจเนี่ยเอามาจากคืองกักนเพื่อนว,ว่าแซ่บเขาบอกว่าบุเคยกินตัเกือปลานดำคลอง มันกระเซาะมันนะคะมันใน,นตัวเองดึงกินสินะแต่มันแสบกันนะ,ะบืดบข้าวปันมากญ่พ่อแม่ไปเนาะกินกะสิ่ปลาเธอกินด้หน่งกระปาข้าวตุกมาปีนี้ได้พ่อแม่ไปนเนาะแต่ก่อนกิกนคื่อว่าแซ่บ ออกมาปีนี่มีกลิ่นอรบ้าอยากอัอนนี้ได้ไปกินกันเงินเนาะชบดเหน่าเหเนาะบดเอาชีบปีนีกระป,ะป๋องมะปลากระป๋องนี่หัอ ปลากระป๋องก็ม้วแบงไว้ค่ะไม่กินเยเดี๋ยวหน่อยเบื่อปลากระป๋องชุนเขาจะมาเบื่อเหรอเว้ยเบื่อคิดเห็นตะข้าวสมัยยุสูนมาตาลิ่นกับเจาะปลากระป๋องกินกับข้าวเดี๋ยวเสร็ เอาเบื <c ười> ่อให้นกน่อยเขาเนี้ยกินอาหารเด็กน่อยอยู่เป็นเขาเป็นน่ะเบรกอาหารตาผู้ใหญ่ได้เด็กน่อยได้จ๊กระป๋องพวกเขาได้เจ๊ถ้วยพวกเขายังได้อันนั้นกินอาหารกันยังกินอาหารตาเด็กน่อยทีนกับบุตรใหอด จามขีดคือผู้ใหญ่วะนูนตัแต่ผมแบ่ปน้องขีดคอบิดเป็นคนใหญ่เดกหน่อยก็ให้ขีดเครื่มาข้าบุญจือชิมกับป้านี่ได้ให้เด็กหน่อยแต่วันใดคนกับกินได้หลายนาะปากะตัวนึงีซุนักตัวนึงนาบกบาฮงกับบาฮงบาฮงกับไก่นอ ดูแบบปลาปลาทูเนาะเรื่องตก,ก,กับปลาเรื่องติดกับปลาทูปลาทูกับบังหงเนาะเรื่องติดกับปาเน่นบางคนกับพี่น้อง fc เพิ่นเข้ามาซื้อเอาเลยเอาเครื่องเที่ยงกัเอาเข้ามาขอเนาะพี่น้องคนไทยเนาะเป็นมังม่วงมาขอเที่ยงกับมงม่วงเที่ยงกับดอกแคเขาไปจะกินปลาทูปลานั่นน่ะนะพ่อแม่พี่น้องโอเคกมาไาประจักษ์อืมโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามของข้ามุกเข้าใจลายลูกหลาน อูดีไม่แห้งพี่ดองบุ๊คทุกคนโตโตโตให้สุขให้มาในลำใหม่ด้วยเด้อพี่น้องเด้อปังปังเลยทุกคนเด้อสบายดี